สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เดี๋ยวออกไปขี่รถเล่นที่กาญจนบุรีนะครับ ตอนนี้ เกือบ5 โมงแล้วครับ ออกจากกรุงเทพประมาณ5 โมง เดี๋ยวขี่ระยะทางประมาณสัก200 กิโล เดี๋ยวดูว่าจะไปถึงกาญจนบุรี ไทรโยคสักกี่โมงนะครับ แล้วเจอกันครับ
ก็วันนี้วันแรกนะครับ ผม ออกจากกรุงเทพประมาณ เกือบ5 โมงเย็นนะครับ เพราะว่า เป็นวันศุกร์นะครับ ก็ ทำงานก่อน ตอนเช้านะครับ แล้วก็ออกประมาณเกือบ5 โมง ตามเพื่อนๆไปที่ อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ช่วงนี้ขี่รถมาที่กาญจนบุรีเนี่ยอากาศร้อนมากๆนะครับโหร้อนแบบ ระอุเลยอะ่ะ คือความร้อนจากพื้นนี่ขึ้นมารู้สึกได้ชัดเจนมากๆนะครับ แต่ว่า ไบเกอร์อย่างเราก็ขอแค่ได้ขี่พอครับ ได้ขี่ก็มีความสุขมากแล้วครับ ก็วันนี้ผมใช้เส้นทาง บางบัวทองนะครับ วิ่งมาทาง บางเลนสุพรรณบุรีนะครับ เข้ากำแพงแสนนะครับ แล้วก็ ไป เข้ากาญจนบุรีนะครับ ระยะทางก็ประมาณจากที่ดู GPS มาเนี่ยประมาณสัก 180 กิโลจะถึง อำเภอไทรโยคนะครับ ที่พักที่เราจองไว้เนี่ยอยู่ ในอำเภอไทรโยคเลยนะครับ เลยตัวเมืองกาญจนบุรีไปประมาณสัก 40 กิโลนะครับ ขี่รถมาตามต่างจังหวัดเนี่ยเพื่อนๆก็ต้อง ระวังนิดนึงนะครับ วันนี้ผมขี่มาเนี่ยเจอ มอเตอร์ไซค์ชาวบ้าน ตัดหน้ามากลับรถหลายหลายรอบเลยครับ คือ ผมไม่แน่ใจว่าเขากะความเร็วของเราไม่ถูกหรือว่าเขาไม่ได้มองเลยด้วยซ้ำ ผมรู้สึกว่าใช้แตรได้เป็นประโยชน์มาก คือเราต้องบีบแตรให้เขา รู้ว่า โอเคเรา มาใกล้แล้วนะครับ ก็เพื่อนๆขี่ต่างจังหวัดก็ระวังด้วย อันนี้เป็นที่พักของเราครับ ชื่อ ไทรโยคริเวอร์เฮาส์รีสอร์ทนะครับ อยู่ในอำเภอไทรโยคเลยนะครับ คืนนี้เราก็ เช่าหลังเดียวนะครับ แต่ว่าเหมือนเหมาทั้งรีสอร์ทนะครับ เพราะว่าเป็นคืนวันศุกร์นะครับ ยังไม่มีคนมาพักนะครับ ก็บ้านหลังนี้นะครับ มี3ห้องนอน เราเช่ากันในราคา 3,150 บาท ถูกมากๆครับ 3 ห้องนอน แอร์ 3 ห้องเลย มีสระว่ายน้ำส่วนตัว เราได้ที่จอดรถในร่มด้วยนะครับ
นี่มากัน6คันนะครับ 6คัน 6 คน ก็จะมี V-Strom 650 นะครับ โมเดล ล่าสุดนะครับ โมเดลปัจจุบัน ของพี่เนตร V-Strom คันนี้ลุยไปถึงจีนมาแล้วนะครับ R1200 GS ตัว Rally นะครับ ตัวนี้ เพิ่งจะครบ10,000 โลนะครับ ของพี่แมนนะครับ อันนี้ไป ไกลสุดก็คือ เวียดนาม Banana Hill นะครับ อันนี้เป็นตัวจอสีแล้วนะครับ จอสีจอสี สวยมากเห็นแล้วอยากได้เลยกิเลสมา แล้วก็ VFR 1200X รถผมเอง Tiger นะครับ 800 อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นตัว XCX หรือ XR อะไรสักอย่างหนึ่งแต่เป็นล้อแม็กนะครับผมจำรหัสไม่ได้ สวยครับ 3 สูบ Triumph T120 ครับ 1,200 cc คลาสสิก คันนี้ลุยไปซาปามาด้วยกัน สายลุย ท้ายนินจา 650 อันนี้ต้องเติมตัว A ไปที่ตัวท้ายอีกตัวหนึ่งเป็น Ninja 650 Adventure นะครับ ลุยซาปาด้วยกันมาแล้ว บรรยากาศรอบๆรีสอร์ทวันนี้เหมือนกับ เราเหมาทั้งคืน <laughs> บรรยากาศดีนะครับ มีบ้านเป็นหลังๆ ราคาถูกมาก บ้านที่ผมอยู่เนี่ย 3,100 3 ห้องนอน โอ้สุดยอดเลย มี กระท่อมเป็นหลังๆด้วยนะครับ ไอเดียใช้ได้นะ ว่าน่าจะคือกลางคืนอากาศ น่าจะ เย็นอยู่นะ แต่ห้องที่ผมนอนพอดีมัน ติดแอร์นะครับ ก็เลยไม่รู้ว่า เป็นยังไง มีสระว่ายน้ำ ในตัวนะ แต่ว่าผมกำลังหาทางอยู่ว่าจะเดินลงไป ถึง แม่น้ำยังไง โหนี่บ้านเช่าหลังละ 3,100 นะครับ โคตรใหญ่ 3 ห้องนอน 3 ห้องนอนจริงๆ โอ้โห ห้อง ใหญ่มากครับ แอร์ทุกห้อง 3,100 บาท นี่อะไร โอ้โห นี่ห้องครัวนะครับ เคาน์เตอร์ นี่ห้องนอนนะฮะ โอ้โห นี่ห้องนอนโคตรใหญ่ครับ ใหญ่มาก สุดๆ 3,100 โคตรคุ้มครับ อือหือ ห้องนอนเบิ่ม อันนี้รีสอร์ทที่อำเภอไทรโยคกาญจนบุรีนะครับ เดี๋ยวจะออกไปโดดน้ำกันนะครับ
ก็วันแรกก็มาถึงดึกนะครับเพื่อนๆวันแรกก็ยังไม่มีอะไรก็ เหมือนกับขี่รถมากินเหล้าก่อนละกัน ก็ เดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามชมพรุ่งนี้นะครับ ว่าจะไปเที่ยวไหนต่อนะครับแต่ว่าวางแผนคร่าวๆไว้ว่าจะไปโดดน้ำเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ ก็วันนี้ถือเป็นการ รีวิว ที่พักดีๆให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับ ไซโยกริเวอร์เฮาส์นะครับ ราคาถูกมากๆคุ้มมากๆอาหารที่รีสอร์ทเนี่ยอร่อยด้วยนะครับราคาไม่แพงเลย ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสก็ มากันหลายๆคนเนี่ยแนะนำมาที่นี่เลยนะครับ เหมือนได้พูลวิลล่าหลังหนึ่งเลยอะครับมีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วย วันนี้ก็ขออนุญาต ลาไปพักผ่อนกินเหล้าก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็ติดตามพรุ่งนี้เช้าต่อนะครับว่า เราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะครับ ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ